ครับวันนี้อยู่กับ DREAM Exces นะครับ คันนี้ สาเหตุก็ ดูปลายท่อนะครับ กินหัวเทียนนะครับ ซื้อหัวเทียนครั้งละ2หัวทุกครั้งอะนะ บอกไม่มีโอกาสได้เอามาทำวันนี้ก็ถึงเวลา ควันตลบเลยนะ บอกว่ายังไม่เคยรื้อเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ DREAM Exces ก็น่าจะ นี่นะ กินน้ำมันเครื่องลืมเลย น่าจะไม่เคยรื้อเหมือนกันนะ น่าจะเดิมๆนะครับ นี่ก็20 กว่าปี มารื้อดูนะครับว่า พวกโซ่เราลิ้นยางกิ้งยางกดอะไรนี่หมดไหม ควานต้องควานแน่อยู่แล้วละ ติดง่ายเบาได้เบาดีนะ DREAM Exces นี่ก็20 กว่าปีแล้วเนาะ ก่อนรุ่นโน้นนะ แจ้งว่าไม่เคยถอดเลยนะครับซินก็เพิ่งจะซึมๆนะ20 กว่าปี ไม่เคยถอดเลยนะครับ ซินเพิ่งจะซึมๆ ไปดูอะไรข้างในนะ โซ่เราลิ้นสุดพอดี ยางกิ้งไม่แตกเฟืองปั่นปั๊ม ฟันยังสวยอยู่เลยนะ เปลี่ยนโซ่เราลิ้นอย่างเดียวนะครับ กระบอกดันโซ่ใช้ได้ เห็นยางกดไหม ยางกดนี่ยัง ดีอยู่เลยไม่เปลี่ยนนะครับ อันไหนใช้ได้ก็ใช้ประหยัดให้ลูกค้าเปลี่ยนโซ่เราลิ้นอย่างเดียว กระบอกดันโซ่ใช้ได้เฟืองปั่นปั๊มดีฟันดีนะ ขาวๆก็เดิมจริงๆ หัวน็อตยังไม่เคยถอดเลย ร่องรอยการเผาไหม้ไม่หมดเนาะ ครับ Dream 100 X DREAM Exces เนี่ยก็พัฒนาประเก็นแล้วนะครับ ไม่ต้องมีลูกยางเหมือน Dream 100 Dream 2แล้ว ครับยาง กิ้งก็ สึกหรอไปนะ อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนกับโซลาริน ยางกดยังดี เปลี่ยนโซ่ราวลิ้น ครับมาดูลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็ ยัง size standard อยู่นะเริ่มที่50นะครับ ครับ50นะครับยังเดิมอยู่ วาล์วก็ เหมือนว่า ID จะจมหรือเปล่า เหมือนวาล์ว ID จมนะ ไอเสียน่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ที่จะต้อง เปลี่ยนก็มีโซ่เราลิ้นยางกิ้งยางกดดีตัวดันโซ่ดีกระบอกดันโซ่ดีเฟืองปั่นปั๊มดีเฟืองปั่นปั๊มดีนะครับ ฟันดี ฟ้าน อาจจะเป็นวาล์ว ID จม เดี๋ยวถอดดูอีกทีแล้วก็ ซีลก้านวาล์ว ครับรื้อวาล์วมาแล้วนะนี่คือวาล์วไอเสีย วาล์วไอเสียยังหนาอยู่นะครับแต่ที่มันกินน้ำมันเครื่องเนี่ยเห็นมาพอกอยู่ แต่ก็เขม่าก็ ไม่ไปเทิร์น ทำให้ไม่ติดนะก็ถือว่าโชคดีไปบางคันเขม่าไปคานี่ก็ไม่มีกำลังอัดนะ เดี๋ยวที่วิ่งวิ่งไปแล้ว พอไฟดับแล้วสตาร์ทไม่ติดกำลังอัดหายก็เป็นตรงนี้ก็ได้นะพวกที่กินน้ำมันเครื่องนะถ้าไม่แก้ อันนี้คันนี้ไม่เป็นไรนะไม่ไปคาบ่าเขม่าไม่ไปคาบ่า วาล์ว ID ก็ ค่อนข้างบางเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นรอยนะจะ ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้เดี๋ยวบดก็ใช้ได้ บ่าก็ได้อยู่นะครับแข็งนะครับ อาจจะเปลี่ยนวาล์ว เพราะว่าเริ่มคมแล้วตรงเนี้ย ไม่โฟกัส ครับได้อะไหล่มาแล้วนะครับซิน ก้านวาล์ว โซ่เราลิ้นแท้นี่เบิกศูนย์นะครับ อันนี้ก็ยางกิ้งแท้นะครับ เบิกศูนย์พิจิตรอเนกยนต์นะครับ ลูกสูบก็เป็นไซส์50เป็นอาร์ตกล่องดำนะครับ โซ่ราวลิ้นก็เป็น 88 ข้อนะเท่ากับเวฟ100 88 ข้อแท้ศูนย์ ครับเดี๋ยวก็จะประกอบ จานไฟก็ เปลี่ยนซินจานไฟนะครับพอเริ่มแข็งแล้ว ของเดิมนะเนี่ยของคู่ตัว ยาง กดก็ไม่เปลี่ยนนะแท้ ใช้คู่ตัว ยางกิ้งนี่เปลี่ยน นี่นะยางกิ้งแท้เบิกศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดอยู่พักใหญ่แล้วนะทดลองว่าควันจะไหลไหมก็ไม่มีแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ ติดมาเป็น10 นาทีแล้วนะครับ ติดก็เอาพัดลมเป่าไปที่เสื้อ ทดลองดูนะครับ ว่าไม่มีไหล ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ DREAM Exces แก้ไข กินหัวเทียน ควันไหลนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ ควันไม่ออกแล้ว